โคเปนเฮเกนมันคือเมืองที่น่าอยู่อันดับหนึ่งของโลก
ด้วยความโดดเด่นของสถาปัตยกรรม การวางผังเมือง แล้วก็เป็นเมืองที่ให้ความสำคัญกับผู้คนในเมือง ตำแหน่งเมืองหลวงแห่งสถาปัตยกรรมโลกเนี่ย ก็เลยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไกลเกินจริง
เราจะพาทุกคนไปเที่ยวและ crack โครงสร้างของเมืองในฝันที่ทุกคนพูดถึงว่าครั้งหนึ่งในชีวิตฉันอยากไปเยือนเมืองนี้โคเปนเฮเกนเนี่ยมันเป็นยังไง จริงๆแล้วเขาเป็นประเทศเกษตรกรรมที่แบบมีความยากจนเลยแหละ สงครามโลกครั้งที่2เขาก็ยับเยิน สิ่งที่ทำให้เขากลับขึ้นมาได้คือพลังของประชาชนในเมืองเขา
ก็ชอบพูดกันว่า inclusive city ก็แถมด้วยว่า citizen centric นะครับคือมันเป็นการพัฒนาเมืองโดยเขาให้ความสำคัญกับความต้องการของคนทุกกลุ่มมันก็เลยทำให้แบบเราก็รู้สึกเราเป็นเจ้าของพื้นที่เราเป็นเจ้าของของเมืองเมืองนี้
ซูเปอร์คิเลนเนี่ยเป็นสวนสาธารณะนะคะที่มีพื้นที่ 20,000 ตารางเมตร มันเชื่อมถนนเส้นหลัก 5เส้นด้วยกัน
อันนี้
มันเป็นย่านที่มีความหลากหลายของชนชาติประมาณ 60 ประเทศทั่วโลก ทีมออกแบบเนี่ยเขาก็ใช้วิธีไปถามคนในย่านนั้นว่าอยากได้อะไร ทุกคนเนี่ยจะได้ร่วมกันเลือกของตกแต่งในสวนนะคะ มันจะมี element ที่มาจากหลาย
อืม
ๆ ประเทศ เช่น สนามเด็กเล่นที่เอาเครื่องเล่นมาจากอินเดีย มีโต๊ะหมากรุกที่มาจากบัลแกเรียมีน้ำพุจากโมร็อกโก
อืม
ป้ายรถเมล์จากคาซัคสถาน
โอ้โหไทยมีไหม
มีลานมวยไทยด้วย เป็นที่ยอดฮิตมาก
อ่า
โคตรเท่โคตรเท่
ค่ะพื้นที่เนี้ยมันถูกออกแบบแล้วก็จัดสรรฟังก์ชันเนี่ยตามการใช้งานของสีนะสีแดงเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่สำหรับสนามเด็กเล่น พื้นที่สีดำมันก็จะเป็นจุดนัดพบ มีเนินเล็กๆเอาไว้ไถสเก็ต พื้นที่สีเขียวมันจะเป็นเนินเหมือนเนินเขาเป็นพื้นที่เอาไว้เล่นกีฬา
ที่เราว่าพิเศษกว่านั้นเนี่ยคือมันทำให้ทางครอบครัวมาที่เดียวแล้วจบสนามหญ้าต้องสงวนไว้สำหรับคนแก่มาลำไทเก๊กหรอทำไมมันถึงไม่มีที่ไถสเก็ตพร้อมกับทำอย่างอื่นได้วะเราว่าจริงๆมันตอบโจทย์ในเรื่องนี้แหละ
โอ
เห็นก้อนภูเขานี้ไหม
้
โอ
ครับ
้
สกีรีสอร์ทเหรอ
ไม่ใช่อันนี้คือโรงงานผลิตพลังงานไฟฟ้าจากการเผาขยะแน่นอนว่าใครจะอยากให้มีโรงงานเผาขยะอยู่แถวนี้ว่าทุกคนก็จะแบบกูไม่อยากอยู่ซอยนั้นเลยอะไรเงี้ยทีนี้ถ้ามันเป็นโรงงานเฉยๆคนไม่โอเคเขาก็เลยถามว่าทำไมโรงงานเผาขยะมันจะกลายเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นภูเขาไม่ได้วะ
อืม
เขาก็เลยทำกรอบภายนอกกับครอบตัวเครื่องจักรต่างๆและเสกให้ข้างบนมันกลายเป็นพื้นที่สันทนาการเป็นแบบไถบอร์ดไถอะไรนี้ลงมาก็ได้ trekking hiking หรือจะนั่งพักเฉยๆก็ได้หมดเลยทุกๆวันเนี่ยโรงไฟฟ้าจะรับขยะ 200-300 คันรถบรรทุกความร้อนที่เกิดขึ้นแล้วไปปั่นไฟใช้ได้กับคนประมาณ 150,000 ครัวเรือนต่อปีด้วย
อ
อุ้ยสุดพืลัง
ม
นี่สิ budget ที่ทำประมาณ 20,000 ล้านนะครับ
อุ้ย 20,000 ล้าน
บาท เฮ้ย
ประเทศเราก็มี budget ปะ
การออกแบบเมืองที่ดีมันไม่ใช่แค่การพัฒนาพื้นที่นะต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเข้าไปด้วยประเทศไทยเองอะมันมีตัวอย่างหนึ่งนี่เขาเรียกกันว่าพาสารมันเป็นแลนด์มาร์คอันหนึ่งของที่นครสวรรค์พาสารมันก็มาจากชื่อว่าแบบพาสารโดยที่จุดที่อยู่เนี้ยมันจะเป็นจุดที่แม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านนะมันมารวมตัวกันเป็นต้นทางต้นสายของแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละที่รู้สึกว่าประทับใจมากคือการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะเช่นเรื่องการบริจาคก็ไม่ได้ถูกแบบเรี่ยไรหรืออะไรมากมายแต่ว่าก็เป็นความเต็มใจสมัครใจที่จะให้มันไปถึงจุดที่เขาต้องการซึ่งมันนำไปสู่ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของร่วมกันเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าให้ความหวังยังมีอยู่
อืม
การขี่จักรยานในโคเปนเฮเกนเป็นทางที่เร็วที่สุด สะดวกที่สุด สบายที่สุด เพื่อความปลอดภัยของคนนะ bike lane ก็เลยต้องมีไฟแดง พอไฟแดงมันเยอะคนจะไปทำงานสายตัดซูเปอร์ไฮเวย์ตัดตรงให้เลยละกัน ยาวไปประมาณแบบ 300-400 เมตร
เราชอบมาก
และ only จักรยาน
ฟังแล้วแบบเฮ้ยถ้าเกิดเราปั่นจักรยานไปแบบทำงานได้มันคงดีว่ะ
ตื่นตื่นตื่น
เฮ้ยพี่เคยลองขี่ไปได้แค่ประมาณสัก2 วันก็ตัดสินใจว่าเลิกเถอะเดี๋ยวเราใช้ชีวิตอยู่ไม่แก่
ช่วงปีประมาณปี 57 ท่านผู้ว่าของเราก็เหมือนแบบริเริ่มโครงการเส้นทางจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์คือเขาอ้างว่าคนเข้ามาใช้พื้นที่เลนจักรยานอันเนี้ยน้อยมากๆก็เลยปิดไปแต่ความเป็นจริงคือกูจะวาร์ปจากบ้านมาหา
อืม
bike lane ยาว1กิโลของมึงเนี่ยได้ยังไงหรอ จักรยานอาจจะไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างอย่างบ้านเราที่ผังเมืองมันมีปัญหาคือขนส่งมวลชนขนส่ง
อืม เออ
อืม
สาธารณะอาจจะเป็นคำตอบก็ได้ครับเราอาจจะไม่ต้องการเรือดำน้ำมากเท่ากับรถเมล์ที่มันมาตรงเวลาขอโทษพูดออกไปแล้ว
อืม มันไม่ใช่ว่าเราไม่มีความหวังซะทีเดียวคิดว่าหลายคนคงรู้จักอยู่แล้วว่าคือกลุ่ม Mayday เนาะ
เป้าหมายของเขาหลักๆเลยเนี่ยทำให้ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยเป็นของทุกคนทุกคนสามารถใช้งานได้อย่างแบบสบายใจผังเมืองที่ดีอ่ะมันคงไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามแต่ว่ามันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนเมืองในแบบทุกมิติเลย
โคเปนเฮเกนหรือเดนมาร์กเขาพยายามจะออกแบบให้มันเป็นแบบ Human City Planning จนสุดท้ายแล้วเขาก็ได้รางวัลจากยูเนสโก
คนที่สำคัญมากในการสร้างการเปลี่ยนแปลงผังเมืองของโคเปนเฮเกนนะครับเราจะหลีกเลี่ยงคนนี้ไม่ได้เลยคือคุณพี่ยานเกลคารวะคุณปู่
ผลงานที่มันโดดเด้งมากๆของเขาอะค่ะคือการออกแบบถนนที่ชื่อว่าสโตเกตเป็นเส้นทางเดินเท้าที่ยาวแล้วก็เก่าแก่ที่สุดในยุโรปช่วงปี 1962 ถนนมันเต็มไปด้วยรถเนาะเขาบอกว่าเอาเส้นนี้แหละที่รถเยอะที่สุดเรามาทำให้ปลอดรถยนต์ได้ไหมเขาพูด
รถยนต์
ของยากๆอืม
คำเดียว คนเมืองก็แบบออกมาด่าถึงขั้นว่ามีคนขู่ฆ่านายกเทศมนตรีใช้เวลาประมาณ4ปีค่ะถึงจะเห็นผลว่าถนนมันปลอดรถธุรกิจก็ไม่ได้ล้มหายตายจากไปอย่างที่ชาวเมืองคิดด้วย
แอบแวบนึกถึงประเทศไทยหลายๆมันเป็นใยแมงมุมจากตรงกลาง
โอ้
ท็อปวิวแล้วเหมือนเมืองนอกเหมือนกันนะ
ยะลาคือเป็นแบบ UNESCO City เป็นเมืองที่แบบได้ผังเมืองที่ดีที่สุดของโลกเหมือนกันแล้วสิ่งที่ชอบมากคือเฮ้ยมันเป็นเมืองที่เดินได้เว้ย
คือนอกจากเรื่องเมืองที่ดีแล้วค่ะมันมีเรื่องความแบบ mental ที่ดีของคนเคยได้ยินไหมมันมีคำว่าฮุกกะมันคือความแบบนั่งเอาหน้า
อ๋อ
ตากแดดก็รู้สึกมีความสุขไม่จำเป็นต้องมีแบบ material ในชีวิตอะไรมากมายเลยมันคือความสุขจากจิตใจแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันอยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ไงคะมันมาจากแบบสวัสดิการเขาวิถีชีวิตเขามันมาพร้อมกันอะ
เฮ้ยทำเล่นประเทศไทยของเราอาจจะไปถึง moment ที่แบบว่าเรารู้สึกดีกับสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นได้
ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นคิดว่ามันก็คงทยอยขยายผลต่อไปเรื่อยๆในหลายๆที่
เราถนัดอะไรเราลุกขึ้นมาทำสิ่งนั้นชวนคนที่เชื่อเหมือนกันอยากเห็นว่าฉันทำดิโคเปนเฮเกนก็เริ่มจากอย่างนั้นเหมือนกัน
เราคงไม่อยากจะส่งต่อเมืองแบบนี้ให้กับลูกหลานหรอกคือเราอาจจะต้องการคนที่คิดเหมือนกันและอาจจะเพิ่มความหวังในการที่จะให้บ้านเมืองเราน่าอยู่ขึ้นน่ะ
อืม เนาะ จริงแล้วทุกคนน่ะมีความหวังแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราตัวคนเดียวแล้วพลังมันอาจจะแบบมันน้อยมันไม่แบบลุกโชนอะไรเงี้ยก็มาเจอกันได้ที่งาน Good Society Summit นะคะ
วันที่ 19 ถึง 21 พฤศจิกายนนี้ไปเจอ 100 กว่าองค์กร เราจัดเป็นออนไลน์ Virtual ก็เข้าไปดูได้ที่ goodsociety.network
Hope in Crisis ในวิกฤตยังมีหวังการที่ไปงานนี้จะทำให้ความหวังนั้นมันเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมาได้ตอนนี้ที่เราอยากจะรวมพลังคือกลับมาเปลี่ยนแปลงหรือว่าเริ่มต้นที่ตัวพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ